ถ้าเห็นคนนั่งบ่ขยับเขยื้อน สังเกตนะคะ อย่ามองข้าม อย่ามองผ่าน ให้เข้าไปถามไปทักเพิ่น เพิ่นเป็นหยัง อย่าจะคิดว่าแต่เพิ่นเมา เมาหรือบ่เมาก็บ่ฮู้จักเนาะ ก็ต้องเข้าไปถามซะก่อน ถ้าจั่งใดแล้วก็โทรไปเอาหมอดีกว่า สวัสดีค่ะ เอา มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พอดีพี่นวลไปเห็นข่าวอยู่เมืองไทยเฮานั่นล่ะ มีพลเมืองดีท่านหนึ่ง เพิ่นเห็นผู้ชายคนหนึ่งมาจอดรถ จอดรถแล้วก็บ่ขยับเขยื้อนไปไส นานผิดสังเกต แล้วก็นั่งหน้าฟุบกับพวงมาลัย เพิ่นก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ผิดสังเกตแล้วเด้ นั่งอยู่แบบนี้ เพิ่นก็เลยโทรไปเอาหน่วยงานมาช่วยเหลือ อันนี้คือเป็นการช่วยเหลือที่ดีมากสำหรับพลเมืองดีท่านนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ตบมือให้เลย เพราะว่าไม่เพิกเฉย ไม่เมินเฉยต่อคนอื่น คือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ อันนี้ดี ดี พี่นวลว่าดีมาก บาดนี้พี่นวลก็เลยมาคิดว่า มาคิดพ้อพ่อเจ้าของ ตอนที่พ่อพี่นวลเป็นเส้นเลือดแตกในสมอง ก็โดนหลายชั่วโมงกว่าจะไปหากันเจอ จนว่าเส้นเลือดแตกแล้วเนาะ พ่อพี่นวลน่ะขับรถตุกๆ ลาวขับไปส่งลูกค้า ขับไปส่งลูกค้า บัดทีนี้เรียบร้อยแล้วนั่นล่ะ คิดว่านะ ลาวก็อาจสิไปบ่ไหวแล้ว ลาวก็เลยจอดรถอยู่ข้างตลาด ข้างตลาดแห่งหนึ่ง ตามที่น้องสาวไปสอบถามคนหลังจากที่หาพ่อเจอ เอาไปส่งโรงพยาบาลเสร็จ วันหลังเนาะค่ะเนาะ น้องสาวก็เลยได้ฮู้ว่าคนแถวนั้น เพิ่นเห็นพ่อพี่นวลอยู่ นั่งอยู่รถสามล้อ นั่งอยู่รถตุกๆ นั่งอยู่จั่งซั้นล่ะ บ่ปากบ่ติง ไม่ขยับเขยื้อน นั่งอยู่แบบนั้นแหละ นั่งแบบคอตก เขาเจ้าว่านั่งแบบคอตก บาดนี้เขาเจ้าก็เลยคิดว่าพ่อ Pie Nuan น่ะเมาเหล้า เพิ่นก็เลยบ่ได้สนใจ ก็จะคิดว่าคนเมา เดี๋ยวมันก็ส่วงดอก เดี๋ยวก็ส่างเมาเองนะ คิดว่า ก็เลยกลายเป็นว่าพ่อไม่ได้รับความช่วยเหลือ ณ ตรงนี้เนาะ ก็เพราะว่าคนคิดว่าพ่อเมาเหล้า บัดทีนี้มีพร้อม มีคนมาถามพร้อมว่า พ่อใหญ่เป็นจั่งใด ให้ไปส่งบ้านบ่ มีคนมาถามอยู่เด้ เพิ่นก็เว้าอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่บ่ปากบ่ติงว่าซั่น ก็คิดว่าเพิ่นเมาเหล้าแล้วเพิ่นว่า มาถามแล้ว เห็นพ่อ Pie Nuan บ่ตอบสนอง เพิ่นก็ย่างจากไป เพิ่นคิดว่าพ่อ Pie Nuan เมาเหล้า ผู้นี้ก็ได้ มันก็บ่แม่นความผิดของเพิ่นดอก แต่ว่าพูดถึงว่ามันเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่ง อุทาหรณ์สอนใจ ถ้าเขาบ่ขยับเขยื้อนเนาะ ถ้าสมมุติว่าไปเห็นผู้ใดนั่งบ่ขยับเขยื้อนอิหยังจั่งซี้เนาะ นานผิดสังเกต เฮาก็ต้องเข้าไปถามแหน่ ไปถาม เป็นจั่งใด เขาเป็นหยัง ถ้าว่าเมาเหล้ามันก็ต้องถืกกลิ่นเหล้า แต่พ่อ Pie Nuan บ่ได้กินเหล้า คือว่าบ่ต้องไปปล่อยเฉยดอก เข้าไปถาม เข้าไปทักเพิ่นดูว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ มันก็สิเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ อันนี้ล่ะไปคิดแต่ว่าเมาเหล้าแล้วก็แล้วไปจั่งซี้ เนี่ยล่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่า อาจจะสายเกินไปก็ได้เนาะ คือจั่งพ่อ Pie Nuan นี่ หลายชั่วโมงกว่าจะหากันเจอนะ บ่แม่นประมาณ 4 ทุ่มบ่ ตั้งแต่ตอนหัวค่ำที่ไปส่งลูกค้าเนาะ ส่งลูกค้าบัดนี้เพิ่นก็ถามกัน พ่อใหญ่ไปทางใดแบบใด เพิ่นก็สอบถามกัน สืบหากัน ก็เลยได้ไปพ้อพ่อใหญ่นั่งอยู่ในรถตุ๊กๆ ลาวก็สิไปบ่ไหวแล้วล่ะ ลาวก็สิรู้สึกตัวว่าไปบ่ไหว ลาวก็เลยจอดรถไว้เนาะ แล้วก็นั่งอยู่หั่น บัดนี้เพิ่นไปพ้อแล้ว เพิ่นก็เลยพากันเอาพ่อเนี่ยเข้าไปโรงบาล ไปโรงบาลแล้วก็ผ่าตัดด่วน หมอว่าเลือดแตกในสมอง เส้นเลือดแตกในสมอง ต้องผ่าตัดด่วน เพิ่นก็ผ่าตัดด่วนเลยในคืนนั้น นี่ล่ะ Pie Nuan ว่า อันที่ไปเห็นในข่าวเนาะค่ะเนาะ ที่พลเมืองดีเพิ่นน่ะแจ้งหน่วยงานช่วยเหลือนั่น ผู้ชายคนนั้นน่ะ ดี Pie Nuan ว่าดี อย่าเมินเฉยเกินไป อย่าเพิกเฉยเกินไปเนาะ เขาอาจจะไม่ใช่แค่เมาก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ คือจั่งพ่อ Pie Nuan เนี่ย มันจะเป็นการดีกว่าที่เราจะเข้าไปทักไปถาม ถ้าบ่คือ เฮาก็โทรเอาหมอเนาะ อันพ่อ Pie Nuan ทุกวันนี้พูดจาไม่ได้ บ่มีคำหยังออกมา มีแต่เสียงฮ้อง เสียงหยังธรรมดา แต่ว่าเว้าบ่ได้ พูดไม่ได้ แล้วก็ซีกขวา ซีกขวา ขากับแขนใช้งานไม่ได้ อันพ่อ Pie Nuan น่ะ เดินได้ แต่ว่าเวลาเดินก็ต้องใช้ไม้ค้ำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซีกขวา แขนขาใช้งานไม่ได้ พูดไม่ได้ แต่รู้หมดว่าใครทำอะไร และรู้หมดว่าญาติพี่น้องผู้ใดนี่ ลาวฮู้จักเบิด ฮู้จักเบิด สมองปกติ ความจำปกติ แต่ว่าพูดไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วก็เวลาเดินก็ใช้ไม้เท้าคือว่าล่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเมียของพ่อเป็นคนคอยช่วยเหลือเนาะค่ะเนาะ ลาวก็ย่างได้ พ่อใหญ่น่ะย่างได้ แต่ว่าย่างช้าๆ ย่างก็ลากขาไปนั่นล่ะ เออ คนเฮาก็ได้เนาะ นี่ล่ะ Pie Nuan ก็เลยว่า ถ้าเจอแบบนี้อย่าปล่อยผ่าน เข้าไปทักเข้าไปถาม ถ้าดูไม่ดี ถ้าบ่คือก็โทรหาหมอ จะดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เป็นการช่วยเหลืออีกอย่างหนึ่งเนาะ ได้บุญได้กุศลเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ Pie Nuan ก็เลยคิด มาเห็นในข่าวก็เลยมาคิดถึงพ่อเจ้าของ โอ้ย ตะกี้ก็นั่งซื่อลืออยู่ในรถน่ะ อันเขาเจ้าก็คิดแต่ว่าเมา โอ้ยเนาะ ก็นั่งตั้งหลายชั่วโมงจนว่าเลือดแตกในสมอง ก็คือว่านั่นล่ะเนาะ ก็นี่ล่ะ ก็ย้อนว่าความมองผ่านของคนเฮาเนาะ ก็ทางที่ดีก็คือว่าล่ะ อย่ามองผ่าน ช่วยได้ก็ช่วยเนาะ อย่างน้อยก็โทรไปเอาหมอมาให้เพิ่นแหน่ ก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าผู้ใดล่ะ บ่ว่าเห็นอยู่ไสล่ะ เข้าไปถามไปทักทายซะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะเนาะ ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจอีกอย่างหนึ่ง ที่ โอ้ย น่าสิมีคนถามเนาะ โอ้ย นะ มีคนถามนะ มี แต่เพิ่นคิดว่าพ่อ Pie Nuan เมาเหล้า คือว่าหั่นล่ะ อันนี้คือเป็นการมองผ่าน มองข้ามไปอีกจั่งหนึ่ง ก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าถามแล้วถ้าบ่คือบ่เป็นท่าก็โทรเอาหมอซะ จะดีกว่าเนาะ คลิปนี้ Pie Nuan ก็มาเว้าสู่ฟังส่ำนี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ